Beast Bumpers PvP Arena Roll เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว Beast Bumpers
Battle.
PvP Arena Roll คือเกม PvP เชิงกลยุทธ์แบบ สาม วี สาม ที่ผสานการต่อสู้ผลัดเทิร์นเข้ากับฟิสิกส์การกลิ้ง
Now.
และเด้งกระแทกผู้เล่นต้องคำนวณองศาการยิงใช้กำแพงสิ่งกีดขวางกับดัก และสภาพแวดล้อม ในอารีนาเพื่อสร้างคอมโบคุมพื้นที่ และพลิกสถานการณ์ในแต่ละเทิร์นโดยเกมมีสนามต่อสู้หลากหลายไบโอมเช่นป่าทะเลทราย และดินแดนน้ำแข็ง ซึ่งแต่ละแห่งมีกลไก เฉพาะทำให้ทุกแมตช์แตกต่างกัน มอนสเตอร์แต่ละตัวมีบทบาทและสกิล ไม่เหมือนกัน สามารถอัปเกรด และจัดทีมให้เข้ากับสไตล์การเล่นไม่ว่าจะเป็นสายคอมโบสายคุมสนามหรือ สายโจมตีต่อเนื่อง พร้อมระบบแรง PvP แข่งขันกับผู้เล่นจากทั่วโลก Season Challenge และรางวัลพิเศษ
Nice.
ให้ปลดล็อกและยึดหลักความยุติธรรมไม่ Pay to Win โดยชัยชนะขึ้นอยู่กับทักษะการวางแผนและการอ่านเกมของผู้เล่นอย่างแท้จริง